ปลาขึ้นเด้อครับมื้อนี้ปลาขึ้นหลาย แต่ว่าบ่มีมือปืน ขอผู้เดียวครับ สองบอก บัว คักบ่ครับ คักบ่คักบ่ มาลองฝีมือได้นะตรงเนี้ย ใครแม่น มาได้เลย นู่นน่ะกำลังมา มาได้เลยคลองบ้านเอื้อเนี่ย คลองสำโรง มาโลดว่าใครแม่น เชิญได้เชิญได้ กำลังมาครับต่อแถวมานู่น มาเป็นแถว
ขึ้นมา ขึ้น
มาเป็นแถวผ่านไม่อยู่ครับวันนี้ทำงานหมด เหลือคนเดียว
ไปแล้วสองตัวใช่ไหม
โดนไปแล้วตัวหนึ่งหลุด วันนี้มีโดนแล้วครับหลุดโน่นขึ้นนะใหญ่ๆ ไซส์10 โล 10 โลอัพ กำลังมาเป็นแถว นั่นขึ้นนู่นอีกตัวหนึ่ง นั่นอีกตัวหนึ่ง มาเป็นแถวแล้วฮะน่ะ นู่นน่ะ ขึ้นเรื่อยๆ ไปแล้วบุบบุบบุบไปตัวนี้นะบุบบุบบุบไปโอ้โหตัวนี้คัก คักมากไปตามหลัง ดักครับดัก คักคักคัก
รู้ยัง
เห็นหรือยังว่ามันขึ้น มันขึ้นจริงๆ
ยังเสื่อม ยังเสื่อม
มาเด้อพานนะว่างก็รีบมาเด้อกำลังมาเลย